รถประเภทไหนพรบให้ความคุ้มครองมากที่สุด อย่างที่เรารู้กันนะคะว่ามอเตอร์ไซค์เก๋งกระบะหกล้อสิบล้อหัวลากหางพ่วงเนี่ยราคาของพรบแตกต่างกันไปตามขนาด ซี ซี ของรถและตามลักษณะของการใช้รถแล้วรู้ไหมว่า รถประเภทไหนล่ะที่พรบเนี่ยให้ความคุ้มครองมากที่สุดคำตอบก็คือทุกประเภทให้ความคุ้มครองเท่ากันค่ะไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เล็กมอเตอร์ไซค์ใหญ่รถเก๋งรถกระบะหกล้อสิบล้อหัวลากหางพ่วงแม้ว่าราคาที่เราจ่ายในการซื้อพรบนั้นจะไม่เท่ากันแต่ความคุ้มครองจะเหมือนกันทุกประเภทเช่นสิทธิ์เบื้องต้นนะคะหากเกิดเหตุทางรถขึ้นมาก่อนที่จะชี้ถูกผิดค่ารักษาพยาบาลของผู้ขับขี่จะมีอยู่ที่ สามหมื่น บาทส่วนคนซ้อนหรือผู้โดยสารจะมีอยู่ที่ แปดหมื่น บาทและหากเสียชีวิตค่ะผู้ขับขี่จะมีค่าปลงศพ สามหมื่นห้าพัน บาทส่วนผู้โดยสารมีค่าสินไหม ห้าแสน บาทไม่ว่าจะเป็นรถประเภทไหนรถเล็กหรือว่ารถใหญ่พรบให้ความคุ้มครองเหมือนกันหมดยกเว้นกรณีที่เป็นรถหัวลากหางพ่วงที่จะต้องมีพรบทั้งสองฉบับหรือรถที่ทำพรบซ้อนกันไว้สองฉบับก็จะให้ความคุ้มครองคูณสองค่ะ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะครูเอ๋วัชราวลีเอกเอประกันภัยประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล